นิคกี้พาวเวอร์ฟูลมายด์ ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ดีๆ เพื่อเพิ่มพลังกายและพลังใจ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ความหลงใหลต่อการทำงาน ใครก็ตามที่คิดว่าความหลงใหลไม่ใช่สิ่งจำเป็น และเราสามารถทำงานอะไรก็ได้ไปตลอดชีวิต ขอให้รู้ไว้ว่าสิ่งเดียวที่จะเกิดขึ้นก็คือเราจะต้องทำงานหนัก เหนื่อย และไม่มีความสุขเพื่อเงินไปตลอดชีวิต แต่ถ้าเมื่อใดที่เราค้นพบสิ่งที่เราหลงใหลอย่างแท้จริง และเลือกทำมัน เราจะทำงานอย่างสบาย ไม่เหนื่อย และมีความสุขเหมือนกับไม่ได้ทำงาน รวมไปถึงความสำเร็จ และความร่ำรวยที่เราจะได้รับไปตลอดชีวิต ลองเลือกดูว่าแบบไหนคือสิ่งที่เราต้องการมากกว่ากัน Passion หรือความหลงใหล หมายถึงความปรารถนาอย่างแรงกล้าสำหรับบางสิ่ง ความกระตือรือร้น หรือความรู้สึกแรงกล้าและมุ่งไปสู่บางสิ่งนั่นเอง หลายคนมองว่าความหลงใหลเป็นแรงผลักดันเชิงบวก เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในชีวิต และนำพาพวกเขาไปสู่ความสำเร็จในระยะยาว ผู้ที่มี passion โดยเฉพาะอย่างยิ่งในที่ทำงานจะได้รับประสบการณ์การพัฒนาที่รวดเร็วยิ่งขึ้น และความก้าวหน้าในทุกสิ่งที่พวกเขาทำ เมื่อเทียบกับคนที่ไม่มี passion วิธีการหา passion หรือความหลงใหลของตัวเรา สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องรู้จักวิธีหา passion นั้น หนึ่ง คิดเกี่ยวกับสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขและตื่นเต้น สอง คิดถึงกิจกรรมที่คุณชอบมากที่สุด รวมถึงสิ่งที่คุณชอบพูดถึง สาม รู้จุดแข็งและจุดอ่อนของคุณ สี่ คิดถึงความฝันหรือความทะเยอทะยานในวัยเด็กของคุณ ห้า นึกถึงสิ่งที่ส่งผลต่อการตัดสินใจของคุณ หก ลองนึกดูว่างานปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไร ให้ถามคำถามง่ายๆกับตัวเองว่า ฉันตื่นเต้นไหมที่ได้ทำงานนี้ งานนี้ทำให้ฉันมีความสุขไหม ริชาร์ด แบรนสัน กล่าวว่า ความหลงใหลคือหนึ่งในตัวกระตุ้นที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการเริ่มต้นทำธุรกิจ และยังเป็นตัวชี้นำความสำเร็จที่แม่นยำที่สุดอีกด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อเรามีความหลงใหล เราก็ควรจะใช้ความหลงใหลนั้นให้เป็นประโยชน์ต่อการทำงานของเรา เพื่อที่เราจะค้นหาความมั่งคั่งหรือความร่ำรวยในการเงิน แม้เงินจะเป็นเป้าหมายหนึ่งในการทำงาน หรือสิ่งใดก็ตามที่เราทำ ขออย่าให้เงินเป็นเป้าหมายสำคัญที่สุด แต่ขอให้การเรียนรู้เป็นเป้าหมายสำคัญที่สุด จงสนุกกับการเรียนรู้งานหรือสิ่งที่เราทำ สะสมประสบการณ์เพื่อพัฒนาตัวเองให้เก่งกล้ายิ่งยิ่งขึ้นไป แม้ในเวลาสิบปีเราจะยังไม่รวย แต่ผลลัพธ์จากการเรียนรู้ที่เราสั่งสมไว้ จะสร้างความสำเร็จและความร่ำรวยที่มั่นคงให้กับชีวิตในบั้นปลายของเราอย่างแน่นอน นิคกี้พาวเวอร์ฟูลมายด์ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ วันนี้ Have a powerful mind สวัสดีค่ะ